พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรอบที่สองคนปัจจุบันบริหารประเทศมาแค่สองปีกับหนึ่งเดือน ท่านได้พาประชาชนชาวไทยกว่าหกสิบหกล้านคน สร้างหนี้สาธารณะแผ่นดินเพิ่มกว่าสองล้านล้านบาทด้วยกัน หนี้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยค้ำอีก หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านบาท หนี้ครัวเรือนของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท สภาวะประเทศอยู่ในสภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวโดยนำทุนสำรองระหว่างประเทศหักด้วยหนี้จากตราสารหนี้ที่ขายทั้งหมดประเทศเรายังติดลบอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท รัฐบาลยังปล่อยประชาชนต้องผจญกับโรคระบาดแบบตามมีตามเกิด ให้รอวัคซีน รอเยียวยาให้รอการตรวจเชื้อรอเตียง รอออกซิเจนรอความตายอย่างทรมานจนตายคาบ้าน ตายคาข้างถนนตายแบบอนาถ ตายจนต้องรอเตาเผานายกก็ยังทำงานแบบ work from home ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทุเรศสิ้นดี ปล่อยให้ประชาชนติดเชื้อกว่าหนึ่งหมื่นสองพัน
ท่านประธานครับ
ชีวิตต้องมาตายก่อน
ขอขอประท้วงครับท่านประธานฮะ
เวลาอันควรและทรมาน
ท่านประธานขอประท้วง ขออนุญาตประท้วงครับ
ครับมีผู้ประท้วงครับเชิญ
ผม ชื่อนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อร้อยเอ็ด ผมนึกว่าผู้ประกาศข่าวช่องไหนมาอ่านข่าวให้ฟัง ผมก็เข้าใจข้อบังคับดีท่านประธานผมขอประท้วงตามข้อ หกสิบเก้า วรรคแรก ผมก็ เปิดใจกว้างในการตรวจสอบนายกรัฐมนตรี แต่ คำพูดคำจาหลายหลายอย่างที่ผมจดจดไว้ไม่ว่าจะเรื่อง ปล่อยให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะกับคนเป็นสส ที่จะพูดแม้ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะใช้คำพูดรุนแรงได้ มันทำให้ไม่ใช่ด้อยค่าวัคซีนเนี่ยด้อยค่าสสด้วยเพราะฉะนั้นท่านประธานต้องกำชับและวนเวียนซ้ำซากนี่ อ่านแท้ๆยังวนเวียนเลยครับ
ครับผมฟังอยู่ตลอดนะครับท่าน คารมครับ ครับผมวินิจฉัยได้แล้วครับยังอยู่ในประเด็นครับจะจบแล้วครับเชิญเชิญต่อครับ
ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับจบแล้วครับ ต่อนะครับท่านประธานครับ ประชาชนต้องมาตาย ก่อนเวลาอันควรกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชีวิตด้วยกันฆ่าตัวตายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชีวิตผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนวัคซีนคุณภาพก็มาแบบช้าๆวัคซีนที่มาไวก็เป็นวัคซีนเกรดดีคุณภาพต่ำ ค่าคอมมิชชั่นคงสูงส่วนวัคซีนเกรด เอ ก็รอรับบริจาคหรือต้องเสียเงินซื้อเองกว่าจะฉีดครบสองเข็มก็เมษาปีหกห้าผู้ติดเชื้อก็คงปาไปห้าล้านกว่าคนตายกว่า เจ็ดหมื่น คนพอดี นายกเป็นคนที่วิปริต ชอบใช้กำลังใช้ชอบใช้กองกำลังติดอาวุธตำรวจทหารกว่าหกพันนาย
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ปกป้องบ้านตนเอง
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับมีผู้ประท้วงแล้วครับเชิญครับ
ขออนุญาตประท้วง
ครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวทีละคนนะเอาท่านท่าน
ผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีครับพรรคพลังประชารัฐ ขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ ข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ ใช้กริยาวาจาไม่สุภาพครับใส่ร้ายเสียดสีครับ ว่ามีการรับคอมมิชชั่นนะครับขอให้ท่านผู้อภิปราย ถอนคำพูดครับว่า รับมีการรับคอมมิชชั่นด้วยครับ ขอพิจารณาครับท่านประธานครับตามข้อเก้าครับ
ครับ ครับท่านนั่งลงได้ครับครับพูดได้ครับเพราะอยู่ในยติครับ
ผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับกับผมรังสิกรที่มาตริกะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตประท้วงผู้กำลังอภิปรายตามมาตราหกสิบเก้า ซึ่งดูหมิ่นดูแคลนเสียดสีและใส่ร้าย ท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำของประเทศไทย ได้กล่าวว่า ท่านนายกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น มีพฤติกรรมที่ทุเรศซึ่ง ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรนั้นรับไม่ได้จริงๆครับ แล้วยังมีหลายประโยค ที่ผู้อภิปรายนั้น ได้กล่าวเสียดสีใส่ร้าย ท่านนายกรัฐมนตรีครับขอท่านประธานได้โปรด
ครับผม
พิจารณาด้วยครับ
ผมฟังอยู่ตลอดนะครับตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้า ก็ยังอยู่ในประเด็นมีเพียงแต่ว่ามีคำพูดสุดท้ายนี่แหละครับที่ท่านบอกว่าไม่เหมาะสม คือคำว่าทุเรศ เปลี่ยนจากทุเรศเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับเป็นน่าเกลียดเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับท่านให้มันสุภาพลงมาหน่อย
ก็ เดี๋ยวผมขอถอนคำพูดคำว่านายกเป็นคนหน้าทุเรศนะครับ
ครับ
อบอกว่านายกรัฐมนตรีก็ทำงานแบบ work from home หน้าบัดสีสิ้นดีจริงๆครับโอเคครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตประท้วงต่อเนื่องครับผมหน้าบัตรสีก็ไม่ได้ครับ ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นผู้แทนราษฎร ครับรังสิกรที่มาตอนนี้กับพรรคภูมิใจไทยครับและก็เป็นคนที่เลือก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับพอ พอแล้วครับ
ครับผมขออนุญาตครับ
บอกบอกแค่แค่ประท้วงแค่ไหนนะ
ประท้วงท่านประธานครับ
คำว่าบัตรสีนี่ มันแปลว่าอะไร ท่าน
บัตร
ก็คิด
บัตรสีก็คือสีที่มีบัตรไปบัตรมาครับ
มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะเพราะว่า เอาเปลี่ยนอีกคำสิครับมีผู้ประท้วงครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
โอเคครับผมเปลี่ยนครับนายกเป็นคนดีแล้วกัน
ไม่ไม่ถึงขนาดประชดอย่างนั้นหรอกครับ
คือหมายความว่าดีหมายของผมหมายความว่าเกรด A B C D ครับ
โอเคครับพอแล้วครับอย่างนั้น ท่านมีท่านผู้ประท้วงอีกท่านนะครับท่าน
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยจากเชียงใหม่
ท่านจุลพันธ์ครับขอไป
ในฐานะวิปฝ่ายค้านครับท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้าครับ
ครับ
เพื่อนสมาชิกเนี่ยประท้วงข้อหกสิบเก้า รับฟังไม่ได้เหรอครับเวลาที่มีคนวิจารณ์นายกรัฐมนตรีกับครม.ซึ่งบริหารงานผิดพลาดนี่เป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับไม่มีมายืนชมกันอยู่แล้วครับต้องรับฟังให้จบหน้าที่ตอบเป็นของครม.ขณะนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นมาถ้าท่านประธานเห็นว่าประท้วงไม่เข้า ประธานนั่งฟังจนจบ นั่นคือความผิดของท่านประธานครับท่านประธานต้องตัดบทครับ ตัดบทแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายต่อครับขอบคุณครับ
ครับตามข้อบังคับเมื่อมีผู้ประท้วงยืนขึ้นยกมือยืนขึ้นก็คงจะต้องให้ ให้เขาชี้แจงนะครับแต่เท่าที่ฟังมาก็ยังอยู่ในประเด็นอยู่ทั้งนั้นขอความร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับว่า เพราะว่าเหมือนท่านจุลพันธ์ได้พูดมาว่ามันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในญัตติข้อกล่าวหาทั้งนั้นนะครับก็คงจะเป็นเรื่องพอจะรุนแรงพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในญัตติยังอยู่ในประเด็นอยู่เพียงแต่ว่ามีคำพูดบางคำพูด ซึ่งเมื่อกี้ที่ท่านประท้วงนะครับผมก็ได้ ตรงนั้นผมผมก็เห็นด้วยพอมีเหตุผลนะครับท่านก็เปลี่ยนแล้วครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับท่าน มงคลกิตติ์สรุปเลยครับ
ท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วง
พอแล้วครับพอจบแล้วครับผมวินิจฉัยหมดแล้วครับเชิญเชิญท่านมงคลกิตติ์ครับ
มีเหตุผลยังไงครับที่ท่านประธานวินิจฉัย ญัตติเนี่ยเป็นญัตติไม่ไว้วางใจ แต่ต้องอยู่ในระเบียบข้อบังคับ แม้แต่จริยธรรมข้อห้าท่านประธานก็ต้องควบคุมบังคับการประชุม ท่านประธานกำลังผิดจริยธรรมข้อสิบสอง ผิดข้อบังคับที่เก้าของการประชุมสภานะครับ
ท่านนิโรธนั่งลงท่านนิโรธนั่งลง
ไม่มีคำกล่าวแล้วครับว่าทุเรศอะไร
ท่านนิโรธนั่งลงถ้าผมผิดข้อบังคับ ผมผิดจริยธรรม ท่านตั้งกรรมการสอบนะครับทำเรื่องเสนอไปเลยนะครับอย่ามากล่าวหาผมนี้ท่านนั่งลงได้ครับเชิญต่อครับ ท่านนั่งลงครับ ท่านนิโรธนั่งนั่งลงครับ เชิญต่อครับ
ไม่มีคนประท้วงแล้วนะครับชัวร์นะครับ อย่าให้ผมอารมณ์ขึ้นนะฮะ
อย่านอกเรื่องครับเชิญครับ
ขึ้นได้นะครับ มวย
ไม่ได้ครับ ขึ้นมาพูดเลยไม่ได้นะครับ รักษามารยาทด้วยครับ ไม่ได้ครับนี่สภาครับไม่ได้ครับ เราเลือกมาโดยประชาชนนะครับ อย่าให้ประชาชนหรือคนอื่นดูถูกสภาครับ
เอายังครับท่านประธานครับ
เชิญจบสรุปเลยครับ
อีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะจะจบแล้วครับ
ครับ
ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีฟังอีกนิดนึงครับ มันไม่แรงครับเพราะพี่น้องประชาชนตายกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนเนี่ยมันมันมันแรงกว่านี้เยอะฮะคนเขาเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะครับ สุดท้ายครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนชอบใช้กำลังกองกำลังติดอาวุธ ทหารตำรวจกว่า หกพัน นาย ในการปกป้องบ้านตนเองสั่งปราบปรามผู้เห็นต่างโดยใช้อาวุธทั้งสารเคมีแก๊สน้ำตากระสุนยางกระสุนจริงบ้าง เพื่อพยุงอำนาจตนเองพยายามออกพระราชกำหนด นิรโทษกรรมสุดซอยล้างผิดตัวเองและพวกพ้องโดยอ้างปกป้องแพทย์และพยาบาลบุคลากรด่านหน้า ออกกฎหมายปิดปากสื่อมวลชนประชาชนที่วิจารณ์รัฐบาลทั้งๆที่ผิดรัฐธรรมนูญ นายกรู้ไหมว่าว่าประชาชน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขารังเกียจท่านนายกเข้าไส้ขยะแขยงถ้าท่านไม่เชื่อท่านลงไปเดินตลาดหรือเดอะมอลล์คนเดียวก็ได้แล้วท่านจะรู้เองว่าประชาชนรู้สึกยังไงกับท่าน ท่านยังหน้าด้าน หน้าไม่มียางอายบริหารประเทศแบบตัดสินใจพลาดเพราะโง่เง่า
ครับขออนุญาต
ไอ้คำว่าหน้าด้านหน้าไม่มียางอายนี่เป็นการใส่ร้ายครับท่านถอนนะครับกันไหมครับ นี่ถือว่าเป็นการใส่ร้ายครับ
คำไหนครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
หน้าด้าน หน้าไม่มียางอายเนี่ยครับถอนนะครับ
ครับท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับ
งั้นงั้นงั้นผมขอโทษเอ่อผมผมขอถอนนะครับ
สมาชิก
ผมยังไม่อนุญาตนะครับ ครับเชิญเชิญครับท่านประท้วงอะไรครับเชิญครับท่าน จันทบุรีนะเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับขออนุญาต ประท้วงท่านผู้อภิปรายข้อหกสิบเก้าครับใช้วาจากริยา เสียดสีให้ร้าย อย่างรุนแรงครับ
ครับเป็นกรณีเดียวกันครับผมผมได้ให้ถอนแล้วนะครับเชิญท่านนั่งลงครับท่านกิติพัฒน์ครับ ท่าน มงคลกิจนะครับ หน้าด้านหน้าไม่มียังอายถอนนะครับ
ถอนคำว่าหน้าด้านหน้าไม่มียางอายเป็นหน้าที่มีอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วกันครับ
โอเคได้ครับ
ครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติครับท่านครับ
ท่านนั่งลงได้แล้วครับไม่เป็นไรครับจบแล้วครับผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับถือว่าเป็นการเด็ดขาดแล้วครับเชิญท่านนั่งลงครับ ท่านมงคลกิจจบแล้วครับเชิญครับ
ยัง เนี่ยมันยังเป็นกระท่อนกระแท่นทีละสองบรรทัดสองบรรทัดอยู่เลยครับท่านประธาน
เอาให้จบเลยครับจบแล้วครับ
โอเคครับงั้นอย่าขัดนะครับเอาให้มันจบทีเดียวครับ
ท่านท่านท่านก็ก็อย่าใช้คำใส่ร้ายนะครับ
อย่าขัดนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศแบบตัดสินใจผิดพลาด นะครับ เพราะโง่เขลาหรือแกล้งโง่ หรือต้องการค้าความตายของพี่น้องประชาชนเอาแต่ประโยชน์เข้าตัวและพวกพ้อง จนทำให้ประชาชนต้องลำบาก และตายกันหมดคนตกงานตอนนี้ใกล้จะทั้งประเทศแล้ว จนจนแทบจะเป็นขอทานกันแล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน น่าจะเป็นความวิบัติของบ้านเมือง ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านน่าจะเป็นตัวกาลีบ้านกาลีเมืองหรือเรียกว่าตัวเสนียดจันไรก็ว่าได้
ท่านประธานที่เคารพครับผมรังสิกรที่มาแต่
ทำให้ประชาชนไทยประเทศ
ท้วงครับ
คำ ท่านมงคลกิต ไอ้คำนี้ก็เป็นการเสียดสีใส่ร้ายครับ กาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยครับไม่ได้ครับคำนี้ไม่สุภาพด้วยครับ
ขอถอนครับ เปลี่ยนแก้เป็นตัวอัปมงคลแล้วกันครับ
ไม่ได้ครับท่านพอแล้วครับเพราะ ถ้าขืนพูด ใช้เวทีตรงนี้ใส่ร้ายเสียดสีอย่างนี้ไม่ได้ครับท่าน เอาตามที่อยู่ในญัตติได้ครับแต่ท่าน เพิ่มเติมไปใส่ร้ายเสียดสีมันผิดข้อบังคับครับก็จะมีผู้ประท้วงตลอด เพราะฉะนั้นท่านก็จบไม่ได้สักทีครับพอแล้วครับ
งั้นผมขอถอนคำว่าตัวเสน่ห์จันไรออกครับเปลี่ยนเป็นตัวเป็นน้องของจระเข้น้อยครับ
โอ้ท่านประธาน
พอแล้วครับท่านมงคลกิตติ์นั่งลงได้แล้วครับพอจบแล้วครับ
ครับ
เพราะถ้าท่านยังใช้เวทีตรงนี้ใช้โอกาสตรงนี้ในการใส่ร้ายเสียดสี ใช้คำไม่สุภาพมันก็จะอย่างนี้ครับมันก็ไม่จบสักทีเพราะนั้นผมคงไม่อนุญาตให้พูดต่อแล้วครับต้องขออภัยครับเชิญนายแพทย์ชลน่านต่อครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตอีกสี่บรรทัดแค่นั้นครับไม่มีคำหยาบครับ ไม่มีคำหยาบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พอแล้วครับเพราะ เพราะว่าท่าน ใช้โอกาสอย่างนี้มาใส่ร้ายเสียดสีมันก็จะมีผู้ประท้วงมันก็ไม่จบสักทีพอแล้วครับเพราะผมให้โอกาสท่านหลายครั้งแล้วครับ
งั้นสุดท้ายแล้วกันครับท่านประธานครับ
เชิญ
จากความในใจนะครับถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานปิดไมค์แล้วครับ
ท่านพอนะครับท่านลาออกได้แล้วครับขอบคุณครับ